นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องหมิวนะคะ
หัสเดิมนั้น งงดิ เป็นไง
นี่
แม่คุณ
สวัสดีจ้ะพี่หมี
คุณเป็นใคร
สวัสดีครับน้องสอนผม
อ๋อ เห็นบอกหัสเดิม
ผมไม่ใช่ใครหรอกครับ ผมไม่ได้หาในวังหลวงมีนามว่าขุนพล แต่รุมรู้สึกว่า วาจาน้ำเสียงของคุณมันช่างไพเราะเตะหูของผมเสียเหลือเกินคุณครับผมไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยัง
ฉันน่ะยังไม่มีแฟนหรอกจ้ะแต่ว่า ฉันเพิ่งจะเจอคุณแล้วคุณก็มาพูดจาเจ้าชู้กับฉันแบบนี้
ผมไม่ได้เจ้าชู้ ผมเป็น
นี่คุณมีแฟนแล้วหรือยัง
ผมคุณคุณพลธเนศไม่ไม่เคยมีแฟนและไม่เคยพบความรักที่ไหนมาก่อน
น้องสันฮะ
และไม่เคยเจ้าชู้
จริงหรือเปล่า
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยสวยขนาดนี้แล้วยังไม่มีแฟนเนี่ย
ใช่ไหม
น้องตาพูดไปก่อน
ใช่ไหม
เครียดเหมือนกันเลย
ไปไปรับรางวัลก่อนไป
โทษนะ
เฮ้ยใครให้กูออกกับสองคนนี้เนี่ยตั้งแต่ออกกับหมิวแล้วเนี่ย
ครับแม่
ให้ออกมายืนตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ขอบคุณนะจ๊ะ
มันชอบ
ขอบคุณนะคะ
คุณเชื่อไหมคุณคุณชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยคุณชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรเดีย
ดาวเรือง
อืม
แล้วรู้ด้วยเดาถูก
ฉันชื่อดาวเรืองแหละ
ฉันมองหน้าฉันรู้เลยเพราะว่ากลิ่นหอมมันโดนขวัญใจคุณพลธเนศ
เดี๋ยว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 นะ ดอกดาวเรืองที่หอมเลย
เฮ้ยแต่ดาวเรืองดาวเรืองดวงเนี้ยมันไม่เหมือนดาวเรืองของอันอื่น
อ่า อ่าฮะ
มันส่งกลิ่นหอมออกมามันก็พยายามถามนะ
ก็แถ
เอางี้ดีกว่าผมไม่รู้ว่าคุณจะเป็นใครหรอกแต่ตอนเนี้ย ผมอยากจะเป็นคนดีของเธอให้ได้จริง
อุ้ย สวัสดีพี่ปุ้ย
แม่จ๋า เออผมจีบพี่ปุ้ยครับ
เชื่อได้ไหมเนี่ยเชื่อได้ไหม
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้พระเอกเชื่อไม่ได้ทุกคน
เจ้าชู้หรือเปล่าเจ้าชู้หรือเปล่า
คนด
จริงเหรอพระโจ๊กก็เชื่อได้
ี ของปุยให้ได
กัน กัน กันซีนรีบด้วยนะ
้ จะทำให้ปุยรู้ใจ
กันซีน
ได้ค่ะ
เมื่อใดที่ได้
คุณเจ้าชู้แน่ๆเลย
มองตา จะทำให้รู้ตัวสั่นรักปุยทั่วฟ้า จะทำให้ปุยเห็นค่า แม้ว่า มันยัง ห่างไกล
เชื่อได้หรือเปล่า จะคอยดูแล เทคแคร์ให้ ห่างจะทำให้เธอได้ทุกอย่างแค่สั่งผ่านทางหัวใจ ตั้งแต่วันนี้
เหยียบมานี่สิ
จะทำหน้าที่ผู้ให้ ตราบจน สิ้นลมหายใจ
ยังไง
จะให้แต่ความรักจริง
ปุยมีปัญหา จะให้เห็นหน้าคนแรก จะเป็น คนแบก
อันนี้ใช่ไหมคะ
ความทุกข์ของปุยไปทิ้ง เมื่อคืนหนาวเย็น จะเป็นอุ่นไอให้ จะทำเพื่อปุยทุกสิ่ง จะไม่ทอดทิ้ง คนดี
จะเป็นคนดีของเธอให้ได้ จะทำให้เธอ รู้ใจ คิดถึง ตุยทุกนาที
กี่คืน กี่วัน กี่คืน กี่วัน
อันนี้
ก็ยังยืนยัน อย่างนี้ จะทำทุกทุกวิธี
เชื่อไม่ได้แล้ว
ไม่เหมือนเจอลูกลังไงจะขับรถไปจะทำทุกทุกวิธี
เพื่
เพื่อเป็นคน
อเป็น คน
ดี ของ โอ้
แจกฟรีทุกคนเลย และแล้วเขาก็ได้เสียสามพักใต้ถุนเวทีครับ